ครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่อง Cryptoder อีกทีนึงนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวเรื่อง อา การเชื่อมต่อ Ledger Nano S นะครับ เข้าสู่ Near Wallet นะครับผมใน Near Protocol นะครับ อันดับแรกก็ก็ search คำว่า Near Wallet เลย ต้องดูเสมอนะครับว่าไม่มี ad โฆษณาที่เพิ่มมานะครับ อันไหนที่มีโฆษณาผมจะตัดทิ้งให้หมดนะครับ ผมจะไม่เข้านะครับ ก็เลือก Near Wallet นะครับ เข้ามาแล้ว อันนี้ผม สร้าง wallet ของผมเองไว้แล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคยสร้างนะครับ หน้าแรกมันจะมาให้เราก็กด create new wallet create new wallet ปุ๊บเราเลือก account นะครับ account ผมจะเลือกคันนี้อ่ะ Trezor อ่าโทษทีครับไม่ใช่ครับ Ledger Ledger Near อ่า โอเค Ledger Near เราก็กด reserve my account ไอ ดี Most security recommend นะครับ เป็น security passphrase หรือว่าเป็น Ledger Hardware Wallet ผมจะแนะนำเป็น Ledger Hardware Wallet เนาะเพราะเรามี Hardware Wallet ของเราแล้วเรากด continue continue อ่ะทีนี้เขาก็บอกว่า please confirm อยู่บน device นะครับ อันดับแรกคืออ่ะถ้าเป็นงี้ เราต้องมาที่ Ledger Live ก่อนนะครับผม อันดับแรก Ledger Live เข้ามาที่ Manager เขาก็จะให้ใส่ ตอนเราเสียบ Ledger นะครับ เขาก็จะให้ใส่ PIN ใส่ PIN เสร็จปุ๊บ ก็ allow ตัว Ledger Manager นะครับ แล้วก็พอมาถึงก็จะมาถึงหน้านี้ ก็ผมก็จะ เข้ามาดูว่าแอปของผมมีอะไรบ้าง ตอนนี้มี Ethereum Solana ผมก็จะเพิ่มต้องดูว่ามันเต็มหรือยังครับ ตอนนี้ capacity หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ใช้ไป แปดสิบสี่ ผมก็พิมพ์ Near Near Protocol install อ่ะยังพอได้ยังพอได้อยู่นะครับ ยี่สิบสี่ เค บี something went wrong please reconnect อ่ะ reconnect ดูก่อน connect ใหม่ อ่านี้มันจะเป็นแบบที่ผมพาทำนะครับ ผมจะพาทำก่อน เราเสียบมาปุ๊บเขาจะให้ใส่ PIN เนาะ เราก็ใส่ PIN ไป ตามที่เราตั้งไว้ เรียบร้อย เข้ามาแล้ว ก็กด Allow Ledger Manager อีกทีนึง search นะครับ Near install ยังเหลืออีก สามสิบหก เค บี นะครับสำหรับลงแอป อาจจะได้ประมาณ สี่ แอปนะครับ ที่ผมเดาเนาะ สามถึงสี่ แล้วแต่ความเล็กใหญ่นี้ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อย install เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่ เมื่อกี้เราติดค้างอยู่ตรงนี้เนาะ กด allow ต่อ อ่ะกด retry ทีนึง เราต้องเปิดแอป Near ครับ เราก็เลื่อนมา ให้มาเห็นคำว่า Near แล้วก็กดปุ่มทั้งสองโอเค ซ้ายและขวาพร้อมกันปุ๊บ มันก็จะเปิด Near ขึ้นมากด allow รอแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไม่ได้กด Near อีกทีนึง โอเค มาแล้ว ผมเห็น Public Key ผมมาแล้ว ก็เลื่อนมาดู แล้วก็ approve อ่ะ เรียบร้อย เราสามารถใช้ โอ ที พี ผ่านอีเมลหรือผ่าน phone ก็ได้ ผมจะใช้ผ่าน phone เนาะ ถ้าเป็นประเทศไทยก็ต้องมีบวกหกหกนะครับ บวกหกหก ก็เบอร์ตัวเองนะครับผม แล้วก็กด continue This phone has already been used to verify อ่ะงั้นผมเคยใช้แล้ว ผมจะใช้อีเมลของผมนะครับ แสดงว่าหนึ่งเบอร์โทรจะใช้ได้แค่หนึ่งครั้งนะครับ เป็นอีเมลก็ได้ เราก็เปิดอีเมลดูว่าเขาส่งอะไรมาให้ผม รหัสได้มาแล้ว Verify ก็ถือว่าโอเคนะครับ มีการ Verify Create รอแป๊บกด Allow Allow อีกครั้งหนึ่ง Allow ไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไร อ่ะทีนี้หน้า Ledger เราจะขึ้นคำว่า confirm add key แล้วก็เลื่อนมา to account ledger near dot near อ่ะ แล้วก็ allow แล้วก็กด approve นะครับ พร้อมกัน มาแล้ว process แล้วครับ ต่อแบบอ่าเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็มาดู account ของเราเนาะ account ของเราก็ near ledger near dot near นะครับ wallet balance มีเท่านี้ เรา authorize เรา authorize แบบ ledger hardware wallet เรียบร้อยแล้วนะครับผม authorize ได้หลายแบบนะครับ passphrase ก็ได้หรือว่าอีเมลก็ได้นะครับ เราสามารถไป staking ได้ เอา Near ไป staking ได้นะครับเนาะ Wallet สามารถส่งรับได้นะครับผม โอเค ก็การเชื่อมต่อก็ประมาณนี้นะครับผม ใครมีคำถามสงสัยอ่าคอมเมนต์ใต้ วิดีโอนี้ได้เลย ส่วนใครชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเพจ Cryptoder ที่จะนำ สาระดีๆเกี่ยวกับตัว Hardware Wallet ต่างๆ มาให้เพื่อนๆอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณครับ